สวัสดีครับ พบกันหน้าช่องอีกครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาเดินดูทุเรียนนะครับ สัก 3-4 ต้นนะครับ ดูพัฒนาการของเขานะครับ หลังจาก เติมปุ๋ยไป 2 รอบนะครับ ห่างกัน 15 วันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเดินดูสัก 3-4 ต้นนะครับ ไปดูกัน ทุเรียนนะครับ อายุประมาณ 60 วันนะครับ ลูกทุเรียนนะครับ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณเดี๋ยว กล้องไม่ค่อยชัดเลยครับ ถ่ายย้อนแสงครับโอเคชัดละ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณลูกโล โลนิดๆนะครับ ลูกที่อยู่ประมาณนี้ ทรงยาวนะครับทรงยาวนี่สวยนะครับ นี่ เว้าๆแหว่งๆนิดหน่อยนะครับ อันนี้กลมหน่อย อันนี้กลมเลยนะครับ อันนี้สวย กลมเลย ปีนี้ดอกไม่พอต้นนะครับ หลายๆสวนนะครับ แล้วก็ดอกอายุไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ลูกมีเล็กมั่งใหญ่มั่งนะครับ อายุก็จะอยู่ประมาณไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ 60-65 วันนะครับ ประมาณ65 วัน ครับ ไซส์ไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะครับ ปีนี้ทุเรียนทำยาก ลูกเบี้ยวก็เอานะครับ ลูกเบี้ยวก็ไว้นะครับ เพื่อถ่วงนะครับ ไม่ให้ลูกอื่นมันโตเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นจัมโบ้ไป นี่ครับไซส์จะอยู่ประมาณนี้ ลูกก็จะกลมๆลูกสั้นนี้เราควร ถ้าลูกมันสั้นนะครับเราควรเติมสูตรเสมอนะครับอย่าไปถ่วงท้ายนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยถ่วงท้ายลูกจะสั้นกว่าเดิมนะครับ ไซส์จะอยู่ประมาณนี้ ชัดไหม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกประมาณ50 วันนะครับ หลายๆต้นนะครับ ไซส์อาจจะไม่เท่ากันนะครับ นี่ลูกสั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ เพราะว่าผมสังเกตลูกทุเรียนผมมันจะสั้นนะครับ มันสั้น ลูกสั้น ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ สังเกตได้ว่า ลูก ต่อครับเมื่อกี้กล้องหลุดมือนะครับ <laughs> ถ้าทุเรียนนะครับ ถ้าลูกมันสั้นนะครับ เราควรเติมสูตรเสมอนะครับ เพราะไนโตรเจนนะครับ คือโครงสร้างนะครับ คือตัวหน้านะครับ ตัวหน้านี้คือโครงสร้าง โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างของเปลือกเขาด้วยนะครับ เป็นโครงสร้างของเปลือกเขาด้วย ถ้าใครไปใส่ถ่วงท้ายนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตได้ สังเกตจากสวนตัวเองก็ได้นะครับ ใครใส่ 14 7 3 5 ตั้งแต่ลูกยังเล็กนะครับ ลูกจะสั้นหนามเล็กนะครับ แล้วก็ ลูกจะป้อมๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้นป่วยนะครับ ต้นป่วยที่ เขา ดึงไนโตรเจนขึ้นมาใช้ได้น้อยนะครับ เราไม่สมควรใส่ปุ๋ยที่ถ่วงท้ายนะครับ ก็คือสามารถเดินสูตรเสมอตั้งแต่ลูกยังเล็กๆได้เลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างน้ำ ไนโตรเจนต่างๆนะครับ เขาสามารถดึงมาใช้ได้น้อย ถ้าต้นไหนป่วยต้นไหน ขูดท่าเปลือกเหลือน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแวะมาทักทาย มาให้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ชาวสวนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้สั้นๆครับ สวัสดีครับ